ชลรัศมีกับวีไอพี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ หนึ่งวันในภูเก็ตของทิปวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารตั้งแต่อาหารพื้นเมืองไปจนถึงระดับมิชลินสตาร์เลยละค่ะ บอกเลยว่าวันนี้โอ้โหทานจุกๆแน่นอน เพราะว่าเมนูอาหารกว่า 10 เมนูเลยละค่ะ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าที่พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ แน่นอนว่าเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ก็ต้องพามาชิมของอร่อย และร้านนี้เป็นร้านโปรดในดวงใจของทิปเลยนะคะ เป็นร้านอาหารที่ได้รับรางวัล 1 ดาวมิชลิน แห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดภูเก็ต ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น เขาได้รับรางวัลดาวมิชลินรักโลกนะคะ หรือว่ามิชลินกรีนสตาร์หนึ่งเดียวของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ที่สุดขนาดนี้จะเป็นร้านอะไรไปไม่ได้ ทิปจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารที่ร้านพรุนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปที่ร้านพรุนะคะ ทิพขอไปแวะเจอน้องสาวที่รักคนนึงค่ะ จะบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นวัยรุ่นยุค 90 แบบทิพคุ้นหน้าคุ้นตาเธอแน่นอน เพราะว่าเธอเคยเป็นพิธีกรนักแสดงงานถ่ายแบบเพียบ คือเรียกว่าฮอตสุดๆในยุคนั้น ทุกวันนี้นะคะ ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่ไปเจอไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าเธอบอกว่าจะเตรียมเชฟที่จะทำอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตไว้ให้คุณผู้ชมชลรัศมีกับวีไอพี ได้ชิมกันด้วย อ้าว เรื่องกินไว้ใจทิปปี้มีของอร่อยแบบนี้ก็ต้องแวะไปเยี่ยมก่อนสิคะ เดี๋ยวตามไปด้วยกันเลยค่ะ นี่อ้าวเจ้าของบ้านคนสวย สวัสดีค่ะน้องจอย
สวัสดีค่ะพี่ทิพย์ยินดีต้อนรับ
น้องจอยเป็นไงบ้าง โอ้ขอบพระคุณมาก จะบอกว่าบ้านสวย เจ้าของบ้านก็สวยนะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้นี่เดินเข้ามานี่ชอบมากฮิปโป
โอ้ชอบฮิปโป Welcome to Villa 37 ค่ะ
ค่ะน้องจอยอ่ะงั้นเดี๋ยวขอนั่งตรงไหนดีเนี่ยดูสิสวยจะไม่กล้านั่ง
นั่งตรงนี้ได้นั่งตรงนี้คุยกันก่อนได้
นะ ย้อนกลับไปสมัยก่อนนี้เราอยู่ในวงการบันเทิงนะ เป็นทั้งพิธีกรนักแสดง
จะบอกว่าแสงสีเสียงเจอมาหมดแล้ว
ยุค 90 หลายคนจะคุ้นหน้าน้องจอย
เป็นลม
<laughs> พอแล้วเราต้องยุค 90 แต่ตอนนั้นเรามีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนั้นก็จะเรียกว่าเป็นแบบคนก็จะมีคำว่าเซเลบกันอยู่ใช่ไหมเราก็จะทำพิธีกรถ่ายโฆษณาใช่ไหมคะแล้วก็มีเล่นละครทีวีอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานพิธีกรงานอีเวนต์
เรียกว่าตอนนั้นเราฮอตสุดๆ
เวลานั้นเพลานั้น
<laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ประมาณ 20 กว่าปี
20 กว่าปี เพลานั้นเนี่ยมันเนิ่นนานมากแล้วอ่ะ
เอ อ เนาะแต่วันนี้พี่มาบ้านน้องจอยนะก่อนที่จะได้มาชิมอาหารที่น้องจอยบอกเลยว่าวันนี้คือแบบอาหารที่ภูเก็ตอาหารพื้นเมืองอร่อยมาก
พื้นเมืองอร่อยมากถ้าพี่ทิพย์แบบออกนอกกฤษลาใช่ไหมแล้วก็ไปเจอร้านต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีร้านชื่อดังเต็มไปหมดใช่ไหมแต่ว่าวันนี้จอยรวบรวมเอาร้านดังทั้งหมดมาอยู่ที่นี่ถูกต้องแล้วก็เป็นสูตรของจอยเอง
อืม เออ ใช่ มาอยู่ในบ้าน โอ้โหสุดยอดมากแต่ตอนนี้เราจะยังไม่ไปชิมเพราะว่าเราจะขอชมบ้านก่อน
โอเค ได้ได้ได้ป่ะป่ะป่ะ
เออเพราะว่าน่ารักมากเลย
งั้นไปดูห้อง master ก่อน
อืม ค่ะ นี่เลยนึกว่านั่งอยู่ที่ร้านอาหารแต่นี่คืออยู่ในบ้านน้องจอย
<laughs> ใช่
เราขนเอาอาหารพื้นเมืองภูเก็ตมาไว้ในบ้าน
ใช่
อืม
บอกได้เลยว่าเพื่อพี่ทิพย์เนี่ยคือขนทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วก็ถ้าสมมติว่าหลงเข้ามาในวิลล่า37แล้วออกยากค่ะ
เออ อ่ะมีอะไรบ้างไหนบอกหน่อยสิ
<laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะกินเดี๋ยวเราจะกินใช่ไหมโอเคขอเคลียร์นี้ก่อน
เอออ้าวกินอะไรอะต้องทานอะไรก่อนอะ
มันเป็นโปรไบโอติกค่ะ
โปรไบโอติกพี่เป็นคนที่ชอบโปรไบโอติกมากเลยนะอันนี้เราทานก่อนอาหารใช่ไหม
ช่วยย่อย ทานก่อนอาหารได้เลย15 นาทีก็โอเค10นาทีก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
เออ แล้วก็คือแบบแกะฉีกซองปุ๊บ
ใช่แล้วก็
อืม
จอยรู้มาว่าพี่ทิพย์เนี่ยเป็นสายกิน
อืม
กินดุแล้วกินจริงจังด้วย
<laughs> ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาหรืออะไรเงี้ยมันจะย่อยยากท้องอืดมันจะ
อืม
bloat มันจะบวมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยช่วยย่อยได้นะคะ
อืม อ๋อก็คือทานก่อนอย่างนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพอเราตอนที่เราทานอาหารเขาก็จะช่วยไปทำหน้าที่ในการที่จะย่อยได้
ให้พี่หยิบเองเลย ใช่ เขาช่วยย่อยช่วยกำจัด ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญก็คือ
อืม
คนที่เป็นปัญหาเรื่องลำไส้เรื่องกระเพาะกรดไหลย้อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะได้ enjoy eating
อ่ะ เรามีเมนูอะไรบ้างคะ
appetizer วันนี้เตรียมไว้ให้พี่ทิพย์2อย่าง ช่อม่วง
โอ้โห
แล้วก็กระทงทอง
สวยมาก อ่า
ส่วนเมนเนี่ยตามมาอีกประมาณ7อย่าง <laughs>
โอ้ งั้นเดี๋ยวเราจะลองที่ appetizer ก่อนเลยหน้าตาสวยๆแบบนี้
ค่ะ พี่ทิพย์รู้จักผัด
เอออันนี้คือผักอะไรคะ
มันคือผักลิ้นห่าน
อืม
อันเนี้ยมันค่อนข้างหายากนิดนึงหน้าตามันจะเหมือนแบบ เหมือนผักบุ้งอะแต่มัน
อื ม
ไม่ใช่ผักบุ้ง
ซึ่งมันจะมีเฉพาะที่ภาคใต้เท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะลอง
แล้วอันเนี้ยมันคือออร์แกนิกนะเพราะว่าเขาไม่ได้ปลูกกันในเชิงของแบบระดับอุตสาหกรรมอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม
นี่เลย
มันต้องแบบมันต้องสั่งมาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
คือเป็นผักเป็นผักที่จอยชอบมาก
ต้องสั่งมาด้วยอ่ะ นี่ นี่เลยแต่พี่อยากจะ ให้คุณผู้ชมชิมสิ่งนี้ค่ะ
ชอบไหม
เหมือนกินแบบน้ำมะพร้าวเลยอะแต่เป็นน้ำมะพร้าวที่แบบว่าปรุงรสให้มันมีความเปรี้ยวความแบบจี๊ดจ๊าดขึ้นมา
อืมใช่
แต่รู้สึกว่าเหมือนทานน้ำมะพร้าวหวานน้ำมะพร้าวหอมๆอย่างนั้นเลยอะ
ใช่มันหอมมากอันเนี้ยหอมมาก
อร่อยมากนะคะ นี่แล้วเมนูนี้ค่ะถ้าเกิดว่ากลัวอ้วน ก็ อาจจะเลี่ยงๆ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่กลัวนะคะคุณผู้ชม หมูฮ้อง
อ่า
หมูฮ้องต้องแบบนี้
อืม
คือหมูฮ้องดีมากอะน้องจอยเพราะว่าส่วนที่ไม่ได้มีมันเนี่ยมันก็เคี้ยวง่ายส่วนที่มีมันนี่คือละลายไปเลยไม่ต้องเคี้ยวเข้าปากแล้วก็แบบละลายแล้วก็น้ำที่เคี่ยวมาเนี่ยคือมันเป็นคาราเมลอะมันมีความเข้มข้นมีความหอมแล้วก็พร้อมกับพวกเครื่องสมุนไพรอะ
อืม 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 อืม
จานนี้นี่คือแบบต้องให้อ่ะ
ใช่ใช่ไหมเออเชฟดีใจ
ต้องให้ นะคะอ้าวนี่ยังไม่หมดเหรอคะยังมีเมนูมาเพิ่มอีกอันนี้คืออะไรคะ
<laughs> หมี่สปัม
หมี่สปัมนี่เลยหมี่สปัมนี่ก็เป็นของดีของภูเก็ต
อืม
อยากให้คุณผู้ชมเห็นหน้าตาของหมี่สปัม เส้นมันเหนียวนุ่มมากเลยอะคือเส้นมันจะแบบเนื้อแน่นๆอะแล้วก็แบบมีความเหนียวนุ่มแล้วพอเขาเอามาผัดเนี่ยแบบนี้มันก็จะมีความหอมมีเครื่องเยอะมากอันนี้คือเครื่อ่งเยอะมากดูใส่กุ้งมานี่คือแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วคือพอมาใส่กับไข่ออนเซนอ่ะมันก็ให้ความรู้สึกอีกแบบนึงมันจะนวลๆจะนวลๆหน่อย
ใช นวลใช่ไหมมันจะมีความนวล
แต่เดี๋ยวก่อนข้าวต้มแห้งของเรา ข้าวต้มแห้งของเราตอนนี้รอเราจนหิวแห้งไปแล้ว
ใช
นะคะสัง่เกตหมูนี่คือเป็นหมูเด้ง
หมูเด้งค่ะ
มีหมูหลายอย่างมากคุณผู้ชม มีหมูเด้งแล้วก็มีอันนี้เหมือนเป็นหมูแบบหมูย่าง
ใช่เป็นหมูย่างใช่ค่ะเป็นหมูย่างอะแล้วก็ลองกับน้ำแกง
มีหมูย่างด้วย ซึ่งความเด็ดนะมันจะต้องตัวข้าวนี่แหละ
ใช่ตัวข้าว
ตัวข้าวแล้วก็คือต้องมีกระเทียมอ่ะ อันนี้คือโกจอยเลยจริงๆอร่อยมาก
<laughs> อร่อยใช่ไหม
ข้าวต้มแห้งอร่อยมาก
อืม
ข้าวต้มแห้งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบอร่อยจริงๆอะอีกหนึ่งเมนูที่อันนี้จะหาทานในภาคกลางยากต้องมาทานที่ภูเก็ต
อืม อืม
ก็คือสาหร่าย
ใช่ มันคือยำสาหร่ายพวงองุ่น จริงๆอ่ะคนที่เหมือนกับพอซื้อสาหร่ายพวงองุ่นมาแล้วอ่ะบางทีอ่ะเขาจะแบบชอบเอาไปเก็บในตู้เย็น จริงแล้วผิดนะ
อ๋อ
ห้ามห้ามห้ามเอาไปเก็บในตู้เย็น
แล้วต้องเก็บยังไงคะ
คือต้องวางไว้ข้างนอกแล้วเวลาเราจะมาทานอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยกระซวกในน้ำเย็น
ใช่ทีเดียวเขาก็จะฟรุบขึ้นมาเลยตอนแรกเขาอาจจะดูเหี่ยวๆนะเวลาเราเอากลับไปเขาจะดูฟีบๆแล้วก็วางไว้ข้างนอกแต่พอเขาเจอน้ำเย็นปุ๊บนี่เลยกลายเป็นอวบเต่งตึงขึ้นมาแบบนี้
ปุ๊บ ใช่ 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 กรอบ อวบ ใช่ค่ะก็มาภาคใต้แล้วก็ต้องให้พี่ทิพย์
นี่ ต้องลองนี่เลยอ่ะให้ดู
คือชื่นใจแน่นอนอันเนี้ยใช่
นี่โหเลยนี่คือพวงแบบ
อ่าใช
อวบมากอ่ะ นี่เลยค่ะ คือโอเอ๋วเนี่ยนะคะ เป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ตนะซึ่งทิพชอบมากเลย คือเขาจะเหมือนกับทานพวกวุ้นเยลลี่
อืม
แล้วเขาก็มีฤทธิ์เย็นนะคะ ก็ช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำด้วย อร่อยด้วย แล้วก็ช่วยเรื่องของสุขภาพด้วย
อย่างนี้เอาไปเลยค่ะ2ถ้วย
อื้อหือ ได้เลยค่ะ
<laughs>
อืม เอ๊ะแต่ตักไปเหมือนจะเจอ
ทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ
นี่ปั้นเองนะ
อ๋อ
อันนี้ทำเอง
มุยนี่เลย
ปั้นเองจริงๆทับทิมกรอบ
ทับทิมกรอบ อืม สดชื่นมาก โหน้องจอยจะบอกว่าวันนี้อิ่มมาก คือทานของอร่อยเยอะมาก แล้วก็คือทุกอย่างอยู่ในที่เดียว เอาของอร่อยพื้นเมืองภูเก็ตมาให้คุณผู้ชมได้ชิมด้วยนะ
อืม
ขอบคุณน้องจอยมาก
ยินดีค่ะ
แล้วน้องจอยเอาของอร่อยให้พี่ชิม พี่ก็มีของอร่อยมะม่วงไทยทิพย์ที่จะมอบให้กับน้องจอยด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ทิพย์ก็พี่ทิพย์มีของมาให้จอยใช่ไหมเดี๋ยวจอยก็ส่งต่อความรู้สึกดีๆละกันให้กับคุณผู้ชมเนอะก็มีของขวัญมาฝากนะคะให้กับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของพี่ทิพย์แล้วก็เป็นแฟนคลับของรายการเนาะก็อยากจะมอบ
นี่เลย ค่ะ อืม อืม โอ้โห
Glowy Globiotic นะคะให้กับคุณผู้ชมนะคะมีทั้งหมด3รางวัลรางวัลละ2กล่อง
อืม คุณผู้ชมสามารถจะเข้าไปลุ้นได้นะคะในแฟนเพจชลรัศมีกับ VIP นะคะ คุณผู้ชมค่ะของอร่อยที่ภูเก็ตยังไม่หมดตามที่สัญญากันไว้ ร้านมิชลิน 1 ดาวที่แรกและที่เดียวของภูเก็ต เดี๋ยวที่พาคุณผู้ชมไปชิมกันต่อเลยค่ะ เอ๊ะ ก็อิ่มแล้วนะ แต่ยังไปทานต่อได้อีกนะ และตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเราได้คิวทองมากๆ ของเชฟมิชลิน 1 ดาวนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ดีที่สุดในภูเก็ต ชลรัศมีกับ VIP เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ VIP เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ อยู่กับ True ดียิ่งกว่า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเราได้คิวทองมากๆ ของเชฟมิชลิน 1 ดาวนะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ดีที่สุดในภูเก็ตมาภูเก็ตแล้วต้องมานะคะ ตอนนี้ที่อยู่กับเชฟจิมออพอร์สนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
It's been an honor and privilege to have you here. I know that you are so Busy. <laughs> And yeah, and I am your big fan. I have been here for twice.
Yes, correct.
Yeah, can you share the story of Pru to the viewers?
For sure. So first of all, it's an honor to be here as well in your program.
Thank you so much.
And we're pleased to share our story of Pru. We have been open since end of 2016. Pru is located in Trisara Resort in Phuket. So when we opened Pru 5.5 years ago, we wanted to do something completely different. Something that was unusual in Thailand. Of course, we saw it overseas in Europe and in the States more often. So what we done when we opened Pru, we created our own farm. So we wanted to work with 100% local products.
Yeah, so it is hard for you to adapt the local ingredient that you're not familiar to
It's
your dish.
very difficult, I have to say.
Yeah.
So that's why we have come a long way. Before we opened, one year we did a lot of research through different farms in Thailand to see what they grow, what they have, how we can help them to make sure that our restaurant succeed.
Yeah.
But by the succeed of our restaurant, the local farmers will also succeed because they can benefit of it.
Yeah. And now you have your own farm to do farm to table.
Correct. Yes, so we have our own farm.
Yeah.
So Pru have, kind of moved away from the farm to table because we want to showcase the whole diversity of Thailand. So we're taking products from Isan, we're taking from Yala, so it's come from everywhere.
Yeah.
So wherever we find something new, something interesting, we take it from them.
It is called Pru Champa.
Pru Jampa, correct. So we have Pru Jampa, what is our farm. That is also defined by Pru, what of course is our restaurant name.
Yeah.
What can be defined by plant, race, and understand.
So basically, Pru takes its name from Phuket geography, and it also stands for your concept.
Very true. Yeah, so that's why we call the restaurant Pru. Yeah, because our farm is located in the area. Plus we can define our cuisine through the three letters. It's plant, race, understand.
ได้ฟังเชฟเล่านะคะ ถึงพรุจำปาฟาร์ม ปลูกเอง แล้วก็นำวัตถุดิบมาใช้ในร้านอาหาร เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มกันเลยค่ะ
ตัวนี้เราจะมีไก่อยู่แม่ไข่อยู่ประมาณ 50 ตัว แต่ตรงนี้เราจะเก็บไข่ตอนเช้าทุกวัน เราจะมีตรงนี้ครับ เราจะเปิดโอเพนให้ไก่ออกเดินออกกำลังกาย เพื่อเราจะไม่ให้ไก่เครียดเกิน จะเป็นธรรมชาติ ความพิเศษตรงนี้เราคือเราไม่มีพวกเป็นพวกอาหารหัวอาหารเจือปนเราจะใช้อาหารธรรมชาติ เพื่อเลี้ยงเขาให้ออกไข่ ตัวนี้ไข่แดงจะแดงกว่าที่ตามท้องตลาด ตรงนี้เป็นครัวพุจำปาที่เราส่งครัวพุ ทั้งหมดเป็นออร์แกนิก 100% นะครับ ผลผลิตตรงนี้เราส่งโดยตรงให้กับครัวพุ ทุกวัน
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ วัตถุดิบนี่สดใหม่แน่นอน แล้วเชฟจิมนะคะ ไปเองทุกเช้าไปเลือกวัตถุดิบเพื่อที่จะมาประกอบอาหารที่ร้านพรุด้วยนะคะ Any dish that you're so proud to present at Pru?
I think every single thing we <laughs> present is, I'm more proud about the ingredients, what we've discovered, and I'm even more proud if people, especially Thai people telling me, "Oh, chef, I've never seen this before." There's, for example, one dish, okay, it's maybe very similar, but it's a sunchoke, the kentawan in Thai.
Kentawan is
Yes,
sunchoke.
correct.
Yeah.
So it's grown in Thailand since 100 years. But no, all the Thai people kind of forget about it.
Yeah.
And then we rediscover it and we put it on our menu. And I think 9 out of 10 people coming here, they've never seen it before.
So you make some unknown ingredient,
Yeah,
yeah, to be well known.
correct. Yeah, and we showcase that because it's something that's forgotten in Thai cuisine and Thai culture, and we want to bring it back because we know it's amazing and it grows in this country, and that showcases the diversity of this country.
Yeah, so on behalf of Thai people, I would like to thank you so much that you use local ingredient, you make Thai ingredient, Thai dish, Thai restaurant, I can say, to be popular,
Thank you very much.
yeah, amongst foreigners, among Thai people.
Yeah.
Yeah.
Now it's our honor and pleasure, and this is why I'm having this restaurant. It's not to, okay, of course we need to make a little bit money out of it, but it's for me it's more important that I can help the people around this restaurant,
Yes. Yes.
like the farmers, the fishermen. If you need 100 baht more for a kilo of fish, I give you 100 baht more. If that makes me get better fish, I pay you even more.
Lovely.
Yeah.
Thank you so much indeed.
Thank you very much.
I can't wait trying your food again and again.
Yeah.
Yeah. ดังนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมเชฟจิมเดี๋ยวจะมีจานที่ต้องเรียกว่าเป็นอาหารพิเศษทุกๆจานอย่างที่เชฟบอกนะคะมาที่พรุเดี๋ยววันนี้จะมีคุณผู้ชมได้ชิมอย่างแน่นอนว่าอาหารระดับมิชลินสตาร์1ดาวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง รสชาติจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวทิพย์จะมาให้คุณผู้ชมได้ชิมกันนะคะ So thank you very much indeed.
Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ เมนูต่อไปชื่อว่าพรุจำปาหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูด้วยกันค่ะ ชลรัศมีกับวีไอพี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับวีไอพี เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์รับของได้ที่สนามบิน เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย Robinhood Travel พร้อมจองโรงแรมได้แล้ววันนี้ คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าห้องที่เรานั่งอยู่นี้นะคะ ปกติเนี่ยก็จะเป็นห้อง library หรือว่าเป็นห้องสมุด แต่ว่าวันนี้เชฟเขาเปลี่ยนให้เป็น private room เลยนะคะ ก็เลยเป็นห้องสุดพิเศษที่เดี๋ยวเราจะได้ชิมอาหารจากพรุกัน นี่เลยค่ะก็จะเป็นปลาดิบนะคะคุณผู้ชมและเป็นปลาที่สดมากๆเชฟบอกเลยนะคะ แล้วก็นำเอาตะคร้อเนี่ยนะคะมาทำเหมือนกับเป็นตัวนะคะซอสที่เป็นคล้ายๆเหมือนกับน้ำส้มสายชูนะคะ ซึ่งรสชาติของตะคร้อเนี่ยเขาจะเปรี้ยวๆหน่อยพอมาทำมันก็จะ ได้กลิ่นเปรี้ยวออกมาเหมือนกันเลยนะคะคุณผู้ชม พอมันผสมผสานในจานนี้รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกัน มันเหมาะสำหรับการเป็นจานเริ่มต้นมากค่ะ เพราะว่ารสชาติของจานนี้เนี่ยจะมีความเบานะคะ คือจะมีความเปรี้ยวแล้วก็ได้ความสดชื่นของปลาดิบที่มีความสดมากๆนะคะ ได้กลิ่นหอมของตะคร้อขึ้นมาเลย มันจะเปรี้ยว เหมือนมะนาว แต่มันมีความหอมแล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่เลยค่ะก็มีการนำเอาวัตถุดิบพื้นบ้านมาผสมผสานให้กลายเป็นจานที่สวยงามแล้วก็น่ารับประทานแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่เชฟพูดถึงพรุจำปา ซึ่งก็เป็นฟาร์มที่เชฟทำเองนะคะ เมนูต่อไปชื่อว่าพรุจำปาหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูด้วยกันค่ะ อ๋อ นี่คือพรุจำปานะคะ โอ้มาเป็นแก่นแบบนี้ อันนี้ใช่แก่นตะวันหรือว่าซันโชกที่เชฟพูดถึงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว sunchoke นะคะ หรือว่าแก่นตะวันค่ะ จากฟาร์มของพรุจำปาฟาร์มของเราเลยค่ะ วันนี้ค่ะเชฟจะ create ออกมาเป็น3 texture ด้วยกัน โดยที่ด้านล่างสุดนะคะ จะเป็น sunchoke ครีมค่ะ ส่วนถัดมาค่ะจะเป็นตัวแก่น sunchoke เราจะนำไปอบกับเกลือค่ะ แล้วก็ด้านในจะสอดไส้ด้วย sauté mushroom ค่ะ ใช่ แล้วก็ด้านบนค่ะจะ on top ด้วย sunchoke สดสไลด์ ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะจะเป็น side dish ที่จะเสิร์ฟเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ที่เชฟจะนำไปดองก่อนค่ะ เพื่อลดความฝาดและความเปรี้ยวของมัน ค่ะ และเราจะปิดท้ายจานนี้นะคะ ด้วยซอสค่ะ เป็น
ค่ะ
ซอสที่เราเคี่ยวจากกระดูกของปลาสเตอร์เจียนค่ะ ค่ะสำหรับจานนี้นะคะ แนะนำให้ทานทุกชิ้นส่วนของ sunchoke เข้าด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก่น sunchoke นะคะ sunchoke ครีมแล้วก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ
ให้อยู่ในคำเดียวกันเลยนะคะก็จะได้
ใช่ค่ะเพื่อความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือรสชาติของแก่นตะวันเองนะคะคุณผู้ชมเขาจะไม่ได้มีรสชาติมากมันจะมีความมันๆค่ะแล้วก็มีความกรอบพอได้ตัวครีมเข้ามาผสมนะคะก็จะเกิดความนวลละมุนมากพอกัดเข้าไปที่มะม่วงหาวมะนาวโหก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวๆออกมาเพิ่มความสนุกแล้วก็เพิ่มรสชาติที่มีสีสันขึ้นมามากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ต้องบอกว่าทานของอร่อยเยอะมากค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่อาหารพื้นบ้านมาจนถึงไฟน์ไดนิ่งนะคะใครมีเวลาแวะมาที่จังหวัดภูเก็ตรับรองว่าของดีของอร่อยเยอะมากๆค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสัปดาห์หน้าชลรัศมีกับ VP จะพาคุณผู้ชมไปทานอะไรที่ไหนเรื่องกินไว้ใจทิปปี้พลาดไม่ได้นะคะ 9:30 นทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 ส่วนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนอยู่กับ True ดียิ่งกว่า
ชลรัศมีกับ VIP ชวนคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็น อยากรับชมรายการแบบไหนเราจะจัดให้ ส่งคอมเมนต์มากันได้ที่แฟนเพจ Facebook ชลรัศมีกับ VIP แล้วมาร่วมลุ้นรับของรางวัลกันนะคะ รีบส่งกันมาตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ชลรัศมีกับ VIP ค่ะ
Amarin Tiwi.